นี่คือการลาบเป็ดเหนียว
เบาเล้า
จังหวัดร้อยเอ็ด
เว้าลาวไปเลยบ่ต้องมาทำท่ามาทำท่าเว้าไทยเว้าเทิวอีหยังยากดอก
ลาบเป็ดเหนียวร้อยเอ็ดเนี่ย
อืม
นี่กำลังคั่นเลือดอยู่มัน
ใบ
มุนละเอียดไว้ก่อนนี่
ใบอิหยังใบอะ
โอ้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 
อืม
แม่นแม่นใบหยังอะ
พ่อคุณพ่อเตี้ย
ฮะ
เต้าเหล็ก
ใบใบหยังที่คั้นอยู่นี่
ขอต้อนรับ
ใบตะไคร้
จากงานจากงานหมดเลย
เอาใบหัวไข่ใส่
เออใบหัวจิงไข่
คั่น
บ่อนใบยานางบ่อนใบยานางตัว
คั่นแล้วตีมันแตกแหลก
อืม
ผู้ใดไปโทรหากับว่ามีเบอร์ยัง
เลือดนี่มันเลือดหยังนี่
เลือดเป็ดแล้วปาดเอาตัวเป็ดสดๆเลย
อืม
เนี่ยมา ตีตีแล้วมันมูนแล้วมาคั่นคั่นแล้วมัน
มันใส่เลือด ใส่ใส่เกลือนำบ่
ใส่ต้องใส่เกลือก้อนบั่น
เออใส่เกลือใส่หยังแหน่
บีบีบออก
ใส่ใส่บีมันสิเอามาตั้งตะมองมันบีบ่นี่
เนี่ยบีบีนี่บี
อ๋อ
อ๋อ เราเราใช่หรอ
บีกับบีงัวนี่วันเถอะ
เงิน
อ๋อคั่น
เบาๆเราเบาๆเรา
เฮาคั่นสิคั่นโดนมาได้ยามคั่นนี่
คั่นจนมันแตก
อ๋ออันนี้อันนี้พอไปนี่
ละเอียดพูดแล้วเนี่ย พอแล้ว
อ๋อพอแล้วเนาะ
มานี่เดี๋ยวสูตรนี้ใส่บั่น
ใส่บีน้ำ
ใส่บีบี
บีงัวธรรมดาเห็นบ่
น้องคอน
อืมบ่ต้องไปโฆษณาเขาดอกบีหยังก็ได้เอ้า
น้องคอนนั่น วาตาบีบีเป็ดบีไก่
เออแต่มันขมอืมใส่พอสมควร
ใส่แล้วเกียร์ใส่บั่น
ใส่เกลือไปนี่
ยัง
โอ้ใส่หลายเติบตัวนี้เนาะ อ่ะพอละ
ถามยังไม่ยังไงคุยกันครับมัน
อันนี้คือสุกแล้วเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
ครับเรียบร้อยกรรมวิธีคือแล้วแล้ว
อันนี้คืออันสำหรับสุกเรียบร้อยแล้วเฮาที่พิเศษคือเอาให้มันเป็นเป็นสดเป็นไส้เลือดสดบ่นี่
ครับ นั่นละ ครับ
อันนี้ปรุงทุกอย่างรสชาติได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาใส่เกลือติบ่นี่
ครับ
ใส่เกียร์นี่เกลือ
อ๋อใส่เกลือกับเลือดเออเอาเอาเอา
เกลือที่มันละเอียด
อืม
พอ
จังได๋บ่นี่
เอาน้ำปลาไหม
อ่าฮะ
น้ำปลาบั่น ใส่ผงชูรสเข้าไป
เอาน้ำปลา ปรุงปรุงอยู่เลือดที่วันเถอะผงชูรสอีก
เออ
ถามว่าไหนคือนี่แหละครับนี่นี่มันข้าวโอเคข้าว
โอ้ข้าวมันอีกก็ได้โอ้สูตรของสูตรของแก่ตินี่ อ๋อผู้ถ่ากินก็ได้ติ
สูตรเดียวกันก็ทำสมแล้วครับเดียวกันเลย
อืมคือสมเหรอติ เอาเอานี่ก็คนไว้ แล้วว่าจังได๋บัดนี้
เดี๋ยวถึงเวลามันได้ตีได้มันเหนียวครับ
จะตีตัวนี้ตีมันได้ นี่มันเหนียว
สิฮู้จักได้ว่าได้ที
เนี่ย
คนไปมันนี่
คนว่าให้มันเหนียวติ
เออใช่
ใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลานานดิ
เออใช้เวลาโดนปานใด
ให้มันนานๆมันตีมันเข้ากัน
โอ้สำคัญสมด้วยเนาะ
แมน
โอ้จ้องกองจ้องโทรศัพท์ที่แน่นอนเลย
อย่างนั้นจังได
ชัดเจนเลย
อืม เห็นฮอดมือผมปุ่มหมดแล้วเนาะ เฮารถสิเอามือหาหาคนมืองามมาเฮ็ดเฮารถอันนี้มันเฮ็ดของจริงไม่ใช่ของจริงแต่ว่าสะอาดปุ่มก็ได้บ่ต้องห่วงอาบน้ำเรียบร้อยมา
เอ้ยลำบากความบ่ตาย
ห้วยบ่บาปแล้วไปทั่วเลย บ่ลำบากเนาะไปกรรมเนาะ
มีมี
เออ
มีต้มต้มมีครับเราต้มไหม
พุ่น พุ่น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 ถ่าพุ่นพุ่นถ่าหลักฐานเนาะทีมงาน เฮ็ดเอง
ตัวนี้
หึ
เอ้ยซ่อนสมดิ
เอาให้มันเรียบร้อยเนาะ
หูจักเลยซ่อนสมลืม
ตีไปเรื่อยเห็นบ่
ตีไปเรื่อยมันเหนียวขึ้น
อืม มันเหนียวใส่เกิน อุปกรณ์หมู่เห็ดปรุงเรียบร้อยแล้วใส่กดหัวหัวหอมพร้อมสิชิมได้หมู่นี่แต่ว่าเฮาสิพิเศษคืออยากใส่เลือดเข้าไปเป็นสูตรพิเศษเลือดเป็ดสด
แม่น
เออ
ตก ต้นเผา
เออสรรพคุณของเลือดเป็ด
เออสมมติเขาเลือกเป็ดนี่
ตกตกต้นพร้าวจังได๋บัดนี้มันสิแก้
ตกต้นเผาแล้ว เลือดมันนี่
ให้กินเลือดเป็ด
โอ้ยต้องกินเลือดเป็ด
โอ้
ตายอย่างนี้เป็ดตัว
มันสิแก้ได้
มันสิแก้ได้เลือดสิฉีดออกมา
โอ้ผู้รู้เพิ่นได้
นี่นี่
บอกมา
อาจารย์ดูดิ
มัน
ครับ
เนี่ย
อืม
ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแล้ว
ว่า
กำลัง
เดี๋ยวแล้ว
นี่นี่คือเหนียวแล้วมานี่
เหนียว
ทุก
เหนียว
อ
คนเผา
กำลังเหนียวเนี่ยนั่นน่ะเป็นตอน
ืมโอ
กินลาบ
เลยดินี่
้
กินสดๆเลยมีสรรพคุณ
อืม
กันเหนียว
ทั้งทั้งเลือด
โอ้
เลือดบำรุงเลือด
มาตัว
เนี่ยตีมันเหนียวเหนียว
อืมมันสิเป็นคือวุ้นเนาะคำเหนียวเนาะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลย มาแม่นิ่ง
เอาตักใส่อัตราส่วนเท่าไหร่ตักใส่
แต่ว่า น้องเขาเสนอยองมาหน่อยเด้อ
เออเออยองมาหน่อยพร้อมอย่าลืมจุนั่นเด้ออย่าอย่าลืมจุไอ้
ฮะ โอ้
จุตับเขาเจ้าขอมาอยู่แฟนคลับขอมาโอเคได้นะครับ
เออใส่นี่ไม่เอาเนี่ยจองไว้ใส่หนมใส่ไปเลย
พี่
พอแล้ว
พอครับมันบ่สมดุลกันเอาซ้ำนี้ครับ
พอแล้ว สมดุลกันนะ
เออเออเออเอาเอา
มันหลายบทตัวนี้มัน
แล้วแต่บ่เฮ็ดอะไร
เอา
ขึ้นก็ได้
ออกอีก
เอา
เอาขึ้น
เอาอีก
เอาอีก
พี่เอาขึ้น
มันหลายมันหลาย
บ่แม่นมันมัน
นี่
อันนี้มันหลาย
มันมันบ่เข้มข้นบ่เข้มข้น
เหนียวมันมันเหนียวอีก
เออกัน
มันอยู่บ่เสียบอยู่บ่เสียบ
มันบ่แซ่บ
อ๋อทำมาละเอาไปเลย
แม่
เอาเอาเอา
เอาพี่เอา
เอา
เอาซ้ำนี้ซะก่อนมื้อนี้
ล่างนี่แล้วก็ใส่เทใส่ที่ให้มันสุกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตีมันเข้ากันบ่บัดนี้
เทใส่แล้วเออนี่สูตรของมัน
อืม
เทแล้ว
อืม
นี่ตี
เดี๋ยวเอาคน
ปรับด้วยกันบ่ต้องปรุงน้ำอื่นอีกแล้วบ่เพราะเขาปรุงอยู่เลือดแล้ว
นี่ ว่าปรุงแล้ว
อืม
มีแต่แสบกับแสบครับบัดนี้
อืมมีสูตร
แสบกับแสบ
สรุปว่าเนื้อเนื้อนี่เป็นเนื้อสุกอุปกรณ์สุกเบิดแต่ว่าสดแต่เลือด
ถูก
ตัวตะเลียด
มาปรุง
แมน
อืมคือวางหั่นล่ะ
ถ้าผู้เย็นบ้างกันนะยินดีน้ำลายเนาะ
อืมสร้างว่าเด้
ผู้เฮ็ดเปิดคืนทำไรอยู่นี่
น้ำลายหยอดได้ไหม
ว้ายอย่าน้ำลายอย่าติ <laughs> อย่าถึงขนาดนั้นต่อไป
คือน้ำลายครับคือน้ำลายมัน
เงียน้ำลายเถอะติ
มันน่ากินเหลือเกิน
อืม น่ากินเหลือเกินเนี่ยนี่หลีเนี่ย
อย่าตอนน้ำลายหยอดใส่ก้อน
กลับมานี่จังน้อยมันถือกันมานี่กลับมานี่
แน่นอน
โอ้ยกับตัวนี้ครับ
เว้าผู้เดียว
ขาบ่ได้ขาบ่ได้
อืมกับตัวนี้ใส่กันน่ะถือแน่นอนเข้าเข้าใจกันดีเอ้า
ถ้าซุมเฮาเฮ็ดแนวกินนี่คันบ่มีตัวนี้
อืม เอาลองเบิ่งเนี่ย
สิบ่เฮ็ดแนวกิน
อืม
กินไหมอ่ะ
เอา
กินได้ไหมล่ะ
เอาติเอาก็ท้ายก็กินดิแล้วนี่ โอ้
เทียบนี่เหรอ บ้าเสาเนี่ย
ว้าว
ต้องสดดิสดดิสดดิ
เหนียวเออพอดีละบัดนี้
สดใต้รูปดิสดสร้างมาสด
เช่นมันกันน่ะ
สดสดสด
จับจิ้มจับ
ว่าอีกเว้ยละนี่ละ
อืมขึ้นเร็วเถอะ โอ้ยผมว่ามันดาราเนาะบัดนี้เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยเอาไหม
ให้ค่อยๆเห็นซ่อนนี่มันนี่ลิบมับบ่เห็นเอา
โอ้ยเหมือนกวนหั่นล่ะจะโซ่สองเทียสามเทีย
เอากินมาคั่นนี่ เห็นไหม อืมโอ้
อืม
ครับบ่ครับ
เขากลับมันอย่างเนี้ยมาคุณฟัง
ผักกับ อันดับที่หนึ่งกับผักกระเดานะครับในช่วงนี้เป็นช่วงนาผักกระเดาครับ
เออ เออผักผักกระเดาผักกระเดาหลายบ่ต้องซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้หา
ผักกระเดากินกับลาบถูกต้องที่สุด
กินกันยังกระแซ่บแต่บ่ลวกบ่อืม
พวกลาบพวกซุปพวกป่นนะครับ
เอออันนี้ได้บ่เนี่ย
อันนี้ผักไส้
เอ้าผักใส่ภาษาไทยเอิ้นผักหยัง
มะละมะละขี้นก
เออมะระขี้นกอืมแก้มะเร็ง
ครับ ครับ
วันกี้บอกเพชรตำ
อันอันนี้มันหยังเนี่ย
อันนี้สะระแหน่
แก้วแม่นตัวนี้
สะแหน่อืม
อืมสะระแหน่
โอ้
อันนั้นพริกสดถั่วพู
อันนี้บักถั่วพูครับ
เมื่อ
โอ้
ครับ
ที่สุด
อันนั้นพริกสด
แต่มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เตรียมอาหารบ่ได้เตรียมผักกับปานใด
เออเออ
เพราะว่าบ่เตรียมความพร้อมปานใด
เอากระเทียมพ่อมันนั่นหลายปานนั้นเอ้ากินมันกันน่ะเป็นไงวิธีกินบ่เนี่ย
บ่วิธีกินเนาะ
นี่กินกินบักพริกมานี่
เอาลาบสุกกับตัวนี้คือว่ามี
โซ่
เออ
บ่มันมันหน่อยโพด
ให้กัน
เออเออพริก
ลาบสุกแหม
เอาเอากันน่ะพริกมันกันน่ะ
นั่น
โอ้แพ้ตาจ้าได้บาดนี้
โอ้เอากินจังไดพริกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าบ่
เดี๋ยวอันนี้เอานี่ก้อนนี่เนาะ
เอานี่ก้อนแต่นี่โอ้ก็ต้องมีตัวนี้นำมันคือ
เอานี่ก้อนเนาะตัวนี้มันยังซอยย่อยอาหาร
มันมันคือส้มตัวนี้ไหมมันเทียม
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเลย
ยา
เทียมเทียมเทียมเดียวกันกับส้มมันตัวนี้โอ้ขาบ่ได้ตัวนี้ไหม
กูเก่ากูเอาเนาะ เยี่ยมอยู่ไม่ต้องห่วง
คันบ่มีนี่ก็เฮ็ดบ่ได้บ่นี่
ครับผม
โอ
มัน้ข้าวครับมันข้าว
มันข้าวติเอาเอาเอามานี่โอ้พริกตินี่
ข้าวดอกเอาเค้ก
โอ้พริก
บ่ลาบบ่กินเนี่ย
เอ้บ่พริกเราก็ตักลาบมา
วางวางเนื้อวางเนื้อขวัญใจ
อืมเออ
นี่อัน เลือดเป็ดนี่บางคนว่าดิบใส่เดือนแต่ว่าคันคน
เอาแบ่งลาบสุก
คัน แต่ว่าสรรพคุณมันมีดิเนี่ย
คันคนหยัง เออเออสรรพคุณของของเลือดเป็ดสด
ของเลือดเป็ดนี่
แต่ว่าเนื้อสุกแล้วเนื้อเป็ดสุกแล้ว
เนื้อสุกแล้วแต่ว่ามันเลือดดิบซื่อแต่ว่าคนตกลำเผาเคยเห็นมาแล้ว
โอ้
เอาเลือดเป็ดให้กินนี่ขึ้นมาเลยไม่ต้องไปหาโรงพ้
โอ
ลาบเขาคือเดี๋ยวลาบเขา
ยาบาลยาก
เอาเอาเออเอาเอากินเบิ่งมาเนี่ย
อีหลีขึ้นมาแล้วเอาบ่ได้กินมามึงส่ง
เอาไปเอา
โอ้
เอา
พริกเข้าไป
อืม บักพริกนี่คือตัวด้วยอาหารแก้ง่วงเลยพร้อม
เออเออแกะนกกระเพาะ
ผัดพี่เออผัดพี่น้อง
โอ้บ่พริกอีหลีบ่พริกปลอมบ่นี่
เออ เอาโซ่ตาเจียวไง
นั่น
โอ้
เอาเอาทำนี่ละน้องนุ่งเดี๋ยวไปกินน้ำเอาทำนี่ละ
ป้า ด พริก
โอ้
เออนี่บักพริกนิดหน่อยครับมื้อนี้ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมผักมาครับไม่ได้เตรียมผักมา
พริกมันหน่อยโพดติ อ๋อโอเค
ครับ